สวัสดีครับ ไปดูกันเลยครับ ถามมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปลองใช้งานดูเนาะอาจจะเป็นการออกกำลังกายโดยการไม่รู้มันใช้ยังไงเนาะไปดูกันเลยครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ ครับ นิ่มนิ่มดีนะครับผมว่ามันนิ่มดีนะนิ่มแล้วก็หลับสบาย ไม่เจ็บเข่าไม่เจ็บตรงนี้ หลังก็ไม่ปวดนะครับ นิ่มนิ่มดีมากๆเลย โอเคครับ ถือว่าเยี่ยมนะฮะ ราคา200นิดๆนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ผมนะครับ ผมไปนอนละสวัสดีครับ